กีกี้ ธัญญารัตน์ ไร่เรียง แอร์โฮสเตสสาวคว้ามงกุฎมิสยูนิเวิร์สนครนายก 2025 ไปครอง พร้อมเป็นตัวแทนจังหวัดเข้าร่วมประกวด Miss Universe Thailand 2025 ภายใต้การดูแลของคุณณวัฒน์ อิสรไกรศีล โดยมีนายแพทย์ชัยพล บัณฑิตสิงห์ PD หมอมาร์ทเป็นผู้อำนวยการกองประกวดที่มุ่งเน้นเฟ้นหาสตรีที่เพียบพร้อมทั้งความงามและความสามารถเพื่อก้าวสู่เวทีระดับโลก
Miss Universe นครนายกเรานะครับ ผมว่าทุกท่านคงเป็นประจักษ์กับสายตาอยู่แล้วว่าเหมาะสมทุกด้านนะครับ ทั้งเรื่องของ บุคลิกภาพนะครับ การเดินนะครับสรีระที่สวยงาม แล้วก็จิตใจที่ อบอุ่นที่เป็นของคนไทยนะครับ ทุกคนคงเป็นประจักษ์อยู่แล้วว่าMiss Universe นครนายกของเราปี 2025 นี้ไม่ น่าเกลียดหรือว่าไม่แพ้ใครแน่นอนครับ ยังไงเราจะพาน้องเนี่ยพัฒนาตัวเองไปอีกนะครับทั้ง 3 ด้านนะครับ ทั้งด้านของเรื่องของสรีระนะครับ การทำให้น้องแข็งแรงขึ้น การโพสท่าดีขึ้นนะครับ รวมถึงเรื่องของภาษาด้วยนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้หวังแค่Miss Universe Thailand เรา หวังไปถึง Miss Universe เลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของ business ด้วยน้องเองเนี่ยจะต้องมีความสามารถที่จะ หาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองได้นะครับ ให้ตรงกับคอนเซปต์ของMiss Universe นครนายกเราคือCinderella of the New Era นะครับ นางงามเราไม่ต้องการให้นางฟ้าหรือเจ้าชายมาประทานอะไรให้นะครับ น้องหาได้เองนะครับ
ก็ดีใจค่ะแล้วก็คิดว่าเลือกไม่ผิดแน่นอนค่ะ แล้วก็อยากให้รอติดตามชม Miss Universe 2025 ค่ะว่าจะเข้ารอบลึกได้แค่ไหนใช่ หลังบ้านแน่นมากจริงๆ ตอนนี้คือหลายคอร์สมากที่จะอัดให้ แต่ก็คือด้วยความเวลามันสั้นเนาะแม่ เราก็เลยไม่รู้ว่าจะแบบได้มากน้อยแค่ไหน แต่ก็เชื่อว่าน้องทำเต็มที่แน่นอนค่ะ อ๋อจริงๆแล้วก็คือมีการ train การตอบคำถามค่ะ แล้วก็เรียนเดินเพิ่มเติมค่ะ ใช่ แต่ว่าเรื่องภาษานี้ไม่ต้องห่วงค่ะน้องเป็นแอร์โฮสเตสอยู่แล้ว ภาษานี่ไร้กังวลแน่นอน
ความรู้สึกที่ โหยหามานานค่ะ เพราะว่าเรามีโอกาสได้เข้าไปจับมือ แต่ว่าเรายังไม่มีโอกาสที่พูดชื่อเราแล้ว crown moment ก็คือยังไม่เคยเกิดขึ้นเลย คือถ้าทุกคนติดตามกี้ก็จะรู้ว่ากี้เป็นคนที่สู้มาก แล้วก็คือตั้งใจจริงๆค่ะ ที่จะมาสู้ที่เวที Miss Universe นครนายก วันนี้ก็สมหวังดั่งความปรารถนาความตั้งใจแล้ว แล้วก็ตั้งใจที่จะพัฒนาตัวเองเพื่อจะไปสู่เวที Miss Universe Thailand ด้วยค่ะ ตอนนั้นมีหลายความรู้สึกมากค่ะ ก็คืออยาก อยากจะเป็นให้เป็นชื่อเราอยากจะมีสักครั้งในชีวิต เพราะว่าเราเองก็แบบโหยหาวินาทีนี้มากๆค่ะ
อืม
คือมันจริงเหรอ
อืม
<laughs> คือหนูก็ถามกับพลอยที่จับมือด้วยกันว่า
ค่ะ
เป็นชื่อกี้ใช่ไหม แล้วก็หันไปถามเพื่อนว่าเป็นชื่อกี้หรือเปล่า
เออ ค่ะ
เพราะว่ามันแบบมันดีใจจริง ๆ ค่ะ มันคือความมุ่งมั่นก็คือเราลบคำสบประมาทของคน
อืม
คำที่เขาดูถูกเราไว้อะค่ะ มันเป็นแรงผลักดันทำให้หนูได้มายืนจุดนี้ ขอบคุณทุกคนมากเลยที่ดูถูกหนูในวันนั้น
อืม เห็นบอกว่าพอประกาศปุ๊บเนี่ยน้ำตาซึมเลย
อืม ใช่
มันมาจากความดีใจแล้วก็ความตั้งใจของหนูจริง
อืม ค่ะ
ๆ ค่ะ
อืม
ก็อาจจะเป็นในเรื่องของ character ที่อยากจะปรับให้มันชัดขึ้น แล้วก็ในเรื่องของ business เนี่ยระดับตอนนี้หนูขายได้ในจำนวนที่ปานกลางอยากจะพัฒนาขึ้น และเชื่อว่าการที่หนูมงจังหวัดในวันนี้จะทำให้เรามีแฟนคลับเยอะขึ้นค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะแทรกจะเบียดหรือว่าจะให้หนูกระโดดหรือจะให้หนู
ค่ะ
เดินแค่ไหนก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ
อืม
ค่ะก็คือตอนนี้เป็นพนักงานต้อนรับอยู่นะคะ
ค่ะ
ลำดับแรกเลยก็ต้องไปทำเรื่อง Live Without Pay แล้ว <laughs> เพราะว่าจริงๆอะขึ้นไปคุยกับทางบริษัทตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วค่ะ ตั้งแต่ลง
ค่ะ
ที่จะ Road to ตั้งแต่วันที่ 29 ธันวาคม ใช่ แล้วก็บริษัทก็ให้การสนับสนุนค่ะใช่
อืม ค่ะ แล้วกับเรื่องงานล่ะคะเราต้องแบ่งเวลายังไงบ้างคะ
นับต่อจากนี้ใช่ไหมคะ ก็จะขอ leave เลยค่ะ เพราะว่าทางบริษัทนะคะได้อนุมัติแล้ว แต่ว่าเหลือแค่รอเราที่จะมง
อืม
ใช่บริษัทก็บอกว่า support แล้วก็ปีนี้ Thai Lion Air เนี่ยเป็นสปอนเซอร์หลักให้กับ Miss Grand Thailand ด้วย ในการที่เก็บตัวที่สงขลาที่ผ่านมาค่ะ
อืม ค่ะ
Hello everyone, now I am a Miss Universe นครนายก 2025. I'm here for you guys to empowering every subject to the world. Please support me and enjoy the crown moment here. Thank you. จริงๆกี้ต้องขอขอบคุณด้อมกี้ก่อนเพราะว่าเรามีจำนวนน้อย แต่ว่าเรา100%จริงๆกี้จำได้เลยว่าตอนนี้มี 70 คนขอบคุณทุกคนเลยนะคะ หนูไม่เคยลืมทุกคนเลย แล้วก็จะจำชื่อแม่ๆตลอด ใครที่มาเข้าด้อมกิกกี้จะได้รับความจริงใจ แล้วก็จะได้รับpositive energy ก็มาเข้าด้อมกิกกี้กันเยอะๆนะคะ
ก็สามคำนะครับสั้นๆ สมเกียรติ สมฐานะ และสมศักดิ์ศรีครับ
หนูนะคะก็
มงใหญ่ไปนิดนึง
ทำการบ้านมาไว้เยอะมากค่ะ จากที่ตอนนั้นเป็น PD มิสแกรนด์กาฬสินธุ์ไอรินก็เข้า top 10 ได้ ก็อยากจะให้กี้เข้า top ลึกกว่านั้นแน่นอนค่ะ
เราก็จะช่วยดันน้องเต็มที่เหมือนกัน
ถูกต้องค่ะ เพราะว่าตอนไอรินก็คือแบบจากคนที่ไม่มีแสงแล้วก็คนที่ business ไม่เก่งก็ตีตื้นขึ้นมาได้ กระโดดขึ้นไป top 10 เลย
ค่ะ
ขอด้อมก่อนเลยนะคะ ก็คือวันนี้
ค่ะ
70 คนที่อยู่ในด้อม หนูเอามงกุฎมาให้ได้แล้วค่ะ
เออ
อืมน่ารัก
ใช่ ขอบคุณทุกคนที่คอย support แล้วก็เข้ามาดูไลฟ์กิกกี้ตลอดไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาไหน support ตั้งแต่แต่งหน้าไปบิน content ต่างๆ เลยนะคะ ไม่ว่าหนูจะตื่นตี 4ตี 5ทุกคนก็มาดูไลฟ์ ขอบคุณมากๆค่ะ ก็ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้หนูด้วย แล้วก็ความตั้งใจเนี้ยมันจะไม่หยุดอยู่แค่ตรงนี้แน่นอน เชื่อมือกีกี้แล้วก็ทีมเวที Miss Universe นครนายก 2025 ได้เลยค่ะ